ความเดิมจากตอนที่แล้ว
เช้าที่จะถึงนี้จะเริ่มอีเวนต์
อ้าวมีอีเวนต์ด้วย
ชื่อโปรเจกต์ว่า X-Man
X-Man ว่ะ
X-Man
X-Man
Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
เอ๊เช้าแล้ว
ใช
I have a น้ำ
่ รอพระอาทิตย์มาก่อน
นั่นน่ะเทเลทับบี้
ลาวะนิลา
กำลังจะออกมาวิ่งเล่น
เอาล่ะตอนนี้เป็นช่วงหัวค่ำเราจะมาประกาศ X-Man กันนะครับ
หัวค่ำบ้านี่เช้าอะไรสัตว์
X-Man คืออะไร
เฮ้ยหัวเช้าไอสัตว์เฮ้ยช่างแม่ง
พ บเช้า
ใช่
X-Man ก็คือ
หัวลุ่งหัวลุ่งหัวลุ่งแถวบ้าน
หัว
X-Man ก็คือในกลุ่มพวกมึงเนี่ยนะมันจะมีบุคคลหนึ่งเว้ยที่มีเข็มทิศอยู่ในตัว
อ๋อหัวลุง
อ่า
อ้าว
เข็มทิศเหรอ
แล้ว
วันนี้ไม่บวกตั้งแต่ต้นคลิปเลยเว้ย
วันนี้เหรอครับ โอ้โหบวกตั้งแต่ต้นคลิปเลยแต่ว่ามึงไม่ได้บวกไง
บวกกันรัว
เขาเรียก
ประเด็น แล้วถ้าใครมีไอเข็มทิศเหี้ยนั่นน่ะนะเก็บไว้กับตัวห้ามโชว์
ๆอ้าว
โอ้โห
แล้ว
ใครใคร
รายการโคตรเก่ารายการเกาหลีโคตรเก่าเลยแบบ
ใครถือเข็มทิศ
เก็บไว้นะฮะแล้ว
คุณเหมือนเคยดูช่อง SBS
ไอ้คุย
<laughs> รู้เลย
อ่าพูดต่อฟังดิ
แล้วมึงต้องเสี่ยงดวงแล้วแหละว่าใครมีถ้าเกิดว่ามึงสามารถฆ่าคนนั้นได้แล้วมึงสามารถเจอเข็มทิศมึงให้เก็บไว้กับตัวเก็บไว้ยันเที่ยงคืนของวันเนี้ยวันที่9มึงจะได้-1
อ๋อแปลว่าต้องสุ่มดูว่าใครจะมีเข็มทิศ
แต่ถ้าเกิดมึ
เอ๊ะ
งมั่นใจว่าไอ้เฮี้ยนี่มีเข็มทิศแน่นอนมึงสามารถฆ่าจนชื่อขึ้นได้เว้ย
เอ้ย
งั้นพวกเรามารวมตัวกันก่อนรวมตัวกัน
อ๋อ แต่ว่า ถ้าฆ่าแล้วไม่มีเข็มทิศก็คือบวกตัวเองไอ้
มึงก็บวกหนึ่ง
อ๋อ
ใช่
เหี้ย
รวมตัวกันก่อนรวมตัวกันก่อนรวมตัวกันก่อน
บวกสักสองเลยไหมแบบ
โหลรวมตัวกันก่อน
บวกสอง
บวกสักสองเลยได้ไหม
เอ๊ะ ใครไม่อยู่วะมีใครไม่อยู่
กูไม่อยู่กู
แบบ อยู่ดีก็อยาก
บิ๊ก
ขุดแร่อยู่ไง
โดนตีตาย
อยู่ไหนอะกาย
อยู่ใต้เหมืองเลยอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไป
งั้นวันเนี้ยเรามาคุยกันก่อนเลย
นี่ดู
สารภาพบาปสารภาพบาปกันมา
นะครับ
สารภาพอ่ะ
สารภาพเพื่ออะไรวะ
มีอยู่เท่าเนี้ย
ในเมื่อคนที่เก็บไว้ก็ได้นี่หว่า
เราคุยกันแบบจิตวิทยาแมนๆคุยกัน
เราจะคุยทำไมมึงอยากได้แต้มลบล้างบาปที่มึงผลักเพื่อนตกลาวา
เออ
บอกเลย อีเวนต์นี้
เอ้ยเฮียแม่งเออด้วยว่ะไอสัตว์
เฮียแม่งเออเลยว่ะ
เอออะแม่งแบบเออ เฮียกูยอมรับเลย
เอ้ยคุยกัน
มันจะมีอยู่
ทีมึงมีป่ะถามจริง
นะ
เพิ่งมายังไม่มีอะไรสักอย่าง
อ่าเนี่ยโกหกแล้ว
มึง อะน่าสงสัย
เพิ่งมาเนี่ย
กู กูเหรอปิ้น
ไอ้เฮีย นี่กูเล่น Town of Salem อยู่ปะ
กูไม่มีกูไม่มี
เออ
ใครเป็นหมาป่า
มึงจะบอกอะไรให้นะการที่รูดของโชว์ในตัวมีอะไรบ้างมันไม่ช่วยหรอก
เนี่ย มีเท่าเนี้ยแล้วก็ diamond อันหนึ่ง
ทำไมถึงไม่ช่วยอ่ะพูดดิ
มึงก็ดูดิไอ้เหี้ยมันรูดออกมามึงจะเอาของมาวางไว้ตรงช่องไอ้หน้าที่ต้องกด shortcut 1 2 3 4 5 ถึง 9ก็ได้แต่มึงไม่เอาเข็มทิศมาวางก็ได้มึงจะรูดยัง
ใช่ไหม
เออ
ไงก็ไม่ขึ้น
ใช่ถูก
แป๊บนึง stream เกมก่อนอยาก stream อ่ะ
ดู
มึงอยาก
ตก
พยายามสร้างหลักฐานเว้ย
ไอ้ ปิ้นมึงมีปะเนี่ยมึงถามคนอื่นเนี่ย
มึงอยาก มึงอยากรู้อ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีจริงไม่มีจริง
มึงสร้างอะไรมา protect ตัวเองปะเนี่ย
มึงอยากรู้
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีในตัวมีทอง 4อันแล้วก็เงิน
มึงอยากรู้ว่าของจริงเป็นยังไงอ่ะ
แล้วแยกกันพูดหาเฮียอะไรงง
มึงก็ฆ่าเลย
ฟังไม่รู้เรื่อง
มาโหวตกันไหมโหวตกันเลยไหม
แล้วของมันอยู่ในตัวได้ไง แอดเหรอ
ลุงแอดเข้าตัวเหรอ
เออ
ไม่บอกครับ
เอ้าไอ้เฮียมึงมีความลับได้อย่างไรเล่า
สรุปไม่มีสักคนนะแต่ตีกันตายห่าหมด
เดี๋ยวรอพี่กายมาก่อนผมไปทำบ้านต่อ
แป๊บนึงกูเจอแร่อะ
มันจะไม่มีสักคนมันจะไม่มีสักคนได้ไงจริงๆมันต้องมีสักคนนึงแต่ว่ามันเป็นคนนั้นน่ะมันต้องตอแหลอยู่หรือไม่ก็อะไรอยู่มันต้องม
อ๋อไอ้งั้นีไอ้คนที่พูดว่าไม่มีสักคนก็คือคนที่มีแหละ
เออแต่ว่ามันมีแค่คนเดียวนะ
อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ใช่ไหม
คือมีจริงๆใช่ไหม
มีจริงๆแต่มีแค่คนเดียว
มีจริงๆอีเวนต์ไม่หลอกหรอกใช่ปะ
ลุงดูจอห์นดีคนน้ำได้ด้วย
กูไม่หลอกหรอกถ้าเกิดพวกมึงฆ่ากันตายหาหมดแล้วเข็มทิศไม่โผล่น่ะ มึง
ให้เยตูดมึงเลยใช่ปะ
เดี๋ยวกูทำคลิปเอา
เฮ้ย
ซีซีไอซีมานี่ดิซีมานี่ดิ
น้ำมะเขือเทศราดหัวโชว์เลย
ฮะ
มานี่ดิ
ไอ้สัตว์
อะไร
มานี่ดิ
โอ้ยอยากเห็นแหละ
เรียกกูมาทำไม
มานี่ดิ
ลาดหัวแล้วแลบลิ้นด้วยนะ
เฮ้ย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 พวกมึงว่าไงวะสองคนแล้วมันออกมาคุยกันอะพวกมึงว่าไง
เฮ้ยมันกระซิบอ่ะมันอย่างกับไอ้เหี้ยมันเป็นมีเดียมเหรอ
กูไม่มีป้ายปิ้น
มันทำเป็นเหมือนว่าแบบมันคุยกันแล้วแบบไม่มีอะไรเงี้ย
เอ้ย
ดูดิพิรุธ
นี่ เป็นวิกิแลนเต้ ยิงได้3นัด
ไม่รู้นะแต่ว่ามันมีคนเดียวที่มี
อ่ะไม่ใช่กูแล้ว
ปิ้นส่งมาก่อนส่งมา
อันหนึ่ง
นี่บริสุทธิ์ใจแบบมากๆเพิ่งมาของครบเท่าเดิมอย่างที่เก็บมา
กูก็บริสุทธิ์ใจ เดี๋ยวมึงยุ่งแล้ว creeper มึงไปก่อนกูไปแล้วนะอย่าทำอย่างนี้ก็ค่อยปล่อย
เฮ้ย
Let me go
พวกมึงวางแผนกันให้ดีเนี่ยเที่ยงคืนนี้นี่คือใครเฉลยบอกว่ามีนี่มึงก็เตรียมด่ามันได้แต่มันจะได้-1แค่นั้นแหละ
เที่ยงคืนครึ่งเลยนะ
ด่าไปก็เท่านั้นแหละคนอื่นก็ถ้าสมมุติเขามีแต้มบวกอยู่เขาก็ต้องเก็บไว้เปล่าวะใช่ไหมล่ะเขาก็ได้กับตัวเขาเอง
เอ้าแต่ ก็มึงสามารถ ฆ่ามันได้ถ้ามึงมั่นใจว่าไอเนี่ยมีฆ่าให้
เออ
ฆ่าแบบต่อหน้าเอาดาบฟันให้ตายต่อหน้าเลยแต่ถ้าเกิดมัน
เอา
มีปุ๊บ มึงก็เก็บไว้
กูมี
มึงก็
ฆ่ากูดิ
<laughs>
เร็วๆเหี้ยเล่นแล้วเหมือน jester เลยปะเนี่ย <laughs> กู
เหมือนให้บทว่าทุกคนเป็น
มี
jester ไอ้สัส
แน่จริงก็ฆ่ากูดิกูมีเดี๋ยวหาทางกลับบ้านไม่ได้เฮ้ยกลับ
เออ
ไปพี่จอนอย่าไปยุ่งเขาทำฟาร์มแล้วดีกว่าปะ
ไหนเนี่ย
ใช่
<laughs>
มึงกูหาทางกลับบ้านไม่เจออย่าง
ไม่ยุ่งกับใครแล้ว
เฮ้ยลุงไม่เสือกลุง
สัตว์จริง
ในนี้มีแต่ข้าวอ่ะอยากปลูกแครอท
มึงคุยอะไรกันน่ะ
แม่แครอทไม่มีอ่ะหาแล้ว
อ๋อเนี่ย
มันต้องไปตีซอมบี้ เขาบอกว่าฟักทองหายากกว่า
ใครมีแครอท
diamond นะ
กูเชื่อมึงได้ใช่ไหมซีกูเชื่อมึงได้ใช่ไหม
กูกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยปิ้นอยู่ด้วยกันมาตั้งกี่ปีแล้วไอ้สัตว์
แน่นะแน่นะไอ้สัตว์ไม่ใช่กูคุยกับมึงแล้วมึงแบบ
อยู่ด้วยกันมาตั้งกี่ปีเป็นคำนี้ทำร้ายมึงมากี่ครั้งแล้ว
เอาป้ายมาดิเอาป้ายมาดิเอาป้ายมาดิ
มึงจะเชื่อใจใครมึงก็ดูจากประวัติการเล่นตั้งแต่7 วันที่ผ่านมาก่อนแค่นั้น
อ่านั่นแหละ ซึ่งกูบอกเลยว่ากูมี ของอยู่กับกูเองเชื่อกูได้
ในนี้มีใครเคยเล่น werewolf กับกูป่ะไม่มี
เข็มทิศอยู่กับกูเห็นไหมปิ๊ดถ้ามันพูดอย่างเงี้ยแปลว่ามันพยายามจะตอแหลแล้วเว้ยไอ้บิ๊กอะ
ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้ว
โกโก
กูขึ้นบ้านแล้วเนี่ยขึ้นบ้านมาแล้ว
โก
กูยังไม่เห็นชื่อใครตายให้กูชื่นใจเลยเฮีย
กูไม่รู้ว่าใครมีแต่กูถือดาบมาแล้ว
เห็นลุงถือเข็มทิศกูวิ่งหนีกันเลย
เฮ้ยกูถือนาฬิกานี่นาฬิกา
มึงว่าฟินซี่เงียบแปลกๆปะ
มึงว่าไง
ฟิน
เฮ้ย
มึงว่าไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าฟินซี่ก็มีช่วงหายหายไปหลายๆรอบ
แล้วมันก็มีแต้มบวกด้วยใช่ไหมฟินซี่อ่ะ
เออ
ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้วะ
นี่
กาม
มึงก็
ไงนี่ไงกำลังบัฟให้คนอื่นฆ่ากันเองนี่ไง
ตีกูทำไมจอนอ๋อตีเพื่อเอาขนมปังให้ไอสัตว์มึง hardcore เนอะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดดูเปอร์เซ็นต์อ่ะความเงียบของแล้วก็การหายตัวปลีกวิเวกเนี่ยสูง
ใช่ปะฟินซี่ดูมีพิรุธเนอะ
ไม่ได้ผมทำห้องอยู่มันลงมาดูมา
เฮ้ยก็มึงก็อาจจะทำห้องแล้วมึงก็รู้ว่าเฮ้ยกูมีเข็มทิศกูเงียบๆทำห้องเนียนๆดีกว่า
ฟินฟินมองหน้าพี่ฟินมองหน้าพี่ ฟินมีเปล่า
ไม่มีอะไรทำ
จับพิรุธ
ไม่มีอะไรทำเลยมีใคร
ฟินมีเปล่า
จับพิรุธ
จะให้ไปทำอะไรเป็นเพื่อน
ฟินพูด ตาฟิน
นี่ไงผมก็บอกอยู่ไม่มี
ฟินดูล็อกแรกล็อกแรกนะหันซ้ายหันขวานะครับ
ใช่
หันซ้ายหันขวาก็บอกว่าไม่ใช่ไงไม่มี
เอ้ยมึงเดินดูมันเดินหนีดิ มึงคิดว่าไงวะ
ดูดิ ปีนแม่งหลบตาดูดิ ดูดิ ตีกูว่าใช่ฆ่ามันเลยเว้ย
แล้วทำไมกูต้องกล้าด้วย
เอ้าก็มึงจะได้ลบแต้มไง
ลบแต้ม
เนี่ยพี่กายอยู่ไว้ข้างๆอยู่
แล้วถ้ากูฆ่าไปแล้วมันบวกอ่ะ
กูอ่ะมีฆ่ากูดิ
กูเชื่อมึงได้ปะ
ฆ่ากูเลยเชื่อได้มึงฆ่าเอาดาบฟันกูเลย
อยากได้ที่ขุดดินอ่ะใครมีที่ขุดดินมั่งอยากได้
ฟันกูดิ
อ่ะบิ๊กเอาไป
อยากได้ที่ขุดดิน
แทงกูเลยไหนวะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ pickaxe
เอา งั้นส่งคืนมามันหายาก
ไม่คืนด้วย
แน่จริงก็ฆ่ากูดิ
ยี่เคแม่งยึดไอ้สัตว์
แน่จริงก็ฆ่ากูดิ
อยากได้ที่ขุดดิน
ที่ขุดดิน
ตีมึงฆ่ากูดิ
ขาเอาก็ได้บิ๊กเนี่ย
รับ
cobblestone ก็มี
trade ที่ขุดดินครับแลก
ตีมึงฆ่ากูดิ
pickaxe
กลายมันเป็นเหี้ย
เอ้าก็กูมีเข็มทิศ
มึงดูแบบไหนไหนมึงมีมึงถือโชว์กูดิไหนถือโชว์ดิ
อ้าวเรื่องอะไรถือคนอื่นเห็นคนอื่นก็ฆ่ากูนี่กูให้โอกาสมึงลบแต้มไปนะเว้ย
เฮ้ยกูบอกว่าห้ามโชว์ห้ามโชว์ห้ามโดนจับได้
อ๋อ ห้ามโชว์ใช่ไหม
ห้ามโชว์มึงจะโชว์ทำไมอ่ะ
เอออารมณ์เหมือนมีกระเจียวแล้วจะเปิดเจียวให้คนดูทำไมงง
พี่ปินมีที่ขุดดินไหม มีที่ขุดดินไหม
มึงจะยากที่อะไรมึงก็โหวตให้มันโดดน้ำตายดิเฮีย
ไม่มีที่ขุดดินไม่มีลูก มีบิ๊กมีมั่ว
เอามา แหละ
มึงก็เปิดโหวต
อ้าว
ใครน่าจะเป็นใครน่าจะเป็นอ่ะคนนี้จะเป็นมึงก็
ใครเอาไปวะ
อ่า
ให้มันโดดน้ำก็ได้ไอ้เฮีย
ที่
โดดน้ำแล้วมันจะตายเหรอวะ
ขุดดินไปเข้าตัวใครวะ
ให้มันดำลงไปจนกว่าจะขาดอากาศหายใจตาย
เอาแล้วใครโอ้สัญชาตญาณคนเรานะพอใกล้ตายมันจะขึ้นมาหายใจเว้ย
ใครมันจะลงไปตรงนั้นวะ
ก็
ใช่ไหม
มึงก็จับมันโยนลาวาไป
ทั้งที่ว่าถ้ามันเก็บไว้กับตัวมันจะได้-1ใครมันจะลงไปให้โง่วะ สกอร์ก็ติดลบได้สมมติคนศูนย์แต้ม -1 มันก็จะเป็น -1ไปดิใช่ปะล่ะ
ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ฮะ
เออ
มันสะสมได้ไงแล้วเรื่องอะไรเขาจะต้องเสียลุงแม่งเฮ้ยโอ้ยอ่ะ
เฮ้ยมันจะมืดแล้ว
ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยกับดักนี่มันคุ้นๆนะเหมือนเคยทำตอนเล่นเซิร์ฟนู้นเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย มีประเด็นปะวะ
ทำไมอ่ะ
เออเมื่อกี้อะไรวะ
อ๋อ พี่เอ้ยเป็นไข่ไก่ไอ้เหี้ย
อุ้ยล่วงโอ้ ไปละ
บินแม่งบินเป็นคนทำกับดักอ่ะ แล้วดูมันทำกับดักดิ เฮ้ยอุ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 ้ยไอ้เหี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 ้ยตกใจ จะเรียกให้แฟนดูกับดักไอ้สัตว์เอ้ย
อยากได้ที่ขุดดินอ่ะ
ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอพวก
เอาไปทำอะไรเหรอ
ใครก็ไม่รู้ดูดไป
อ้าว
ของที่ปินทิ้งมา
อ้าว
เฮ้ย
มีคนวิ่งผ่านประตูแล้วก็เอาไปเลย
มึงว่าจอนเงียบๆปะ
นะหันตัดต้นไม้
อ่า สำเนียงดูแบบเสียงสูงมาตัดต้นไม้
ไม่
จอนมันพูดแบบนั้นอยู่แล้ว
ไม้ อ๋อเหรอเสียงสูงเหรอ
คุณจอนนำมาเผื่อหน่อยอยากได้ที่ขุดดิน
ได้ได้
บิ๊กมันจะเอาที่ขุดดินไปทำอะไรมึงว่า ฝังตัวเองป่ะเพราะว่ามันมีเข็มทิศอยู่กับตัวเองไง
ตีหัวพี่กายอ่ะ ไม่
เอาเข็มทิศไปซ่อนเนี่ยถ้า
ว่า
เออ
ลุงถ้ามันเอาแผ่นเข็มทิศไปซ่อนได้ไหม
จริงๆอ่ะ เรา
เฮ้ยห้ามซ่อนเว้ยถ้าเอาไว้กับตัวถ้าเกิดว่าตอนเช็คมึงต้องเดินไปเอากูก็บวก
อ๋อ
คือมึงต้องเก็บกับตัวเว้ยมันเป็นกรณีกัน
ก็เห็ นถามหายนี่ไงเออไอ้จอบเห็นว่าจะไปซ่อนใต้ดินอะไรอย่างงี้
เห็นป่ะมันคิดจะเอาไปซ่อนแล้วไอ้ฟินอ่ะเห็นป่ะ
อยากได้ที่ขุดดินแล้วเว้ย
ไม่ใช
เห็นป่ะเห็นไหมทุกคนเห็นพิรุธไหมครับ
่
ได้ที่ขุดดินแล้ว
ไม่เห็นนะ
happy แล้ว
แน่จริงก็ฆ่ามันดิ
จริงอะนะเราควรจะรีบหาเว้ยคือพวกเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ก็ถ้าสมมุติฆ่ามันแล้วได้เข็มทิศเห็นไหมก็-1ไม่มีอะไรเสียเลยเว้ย
คือถ้า
แต่ถ้ามันไม่มีเข็มทิศก็แค่+1เองขำๆปะ
ถ้าฆ่ากันไม่เสียเหรอ ถ้าฆ่าเสียแต้มป่ะ
ถ้าฆ่าแล้วผิดตัวเสียแต้มเอ้ยได้
ก็ถ้า ถ้าฆ่าแล้วผิดตัว
เออ
แต้มเอ้ยบวกแต้มเอ้ย
อ๋อ
เออ
เฮียพูด
นี่ไม่
บอก
ว่าไงดี
จำเป็นต้องฆ่าใครเว้ยเพราะว่ายังไงดิวก็นำอยู่
เออกูก็คิดอย่างนั้นกูเลยไม่
ถูกไหม
เฮ้ย
พยายามฆ่าละ
ก็เลยแบบสบายใจ
เฮ้ยบิ๊กคิดว่าบิ๊กจะอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆเหรอ
ใช่แล้วว่าเราจะอยู่อย่างนี้แหละ
บิ๊ กเชื่อเถอะอีกหน่อยเดี๋ยวลุงแม่งก็ต้องหาอะไรมาให้ทำอีก
เฮ้ย กูมีความคิดเว้ย
ทำไมลุงเป็นคนอย่างเงี้ย
คนอย่างมึงมีความคิดด้วยเหรอ
ฟังกู มึงฟังกูเว้ยมึงฟังกู
อ่ะฟังปินฟังปิน
ไม่งั้นพวกมึงก็จะอยู่กับสบายเกินไป
ถ้าเกิด ปล่อยมันรอดอย่างเงี้ยมันได้หนึ่งแต้มถูกป่ะ
อ่า
เรามาโดดฆ่าตัวตายกันทุกคนไหมแบบตายแบบไม่มีชื่อ
อ้าวแต่คนตายก็บวกนะ
เออก็ไม่ให้มันได้อะไรไง
ไม่มันก็บวกอยู่ดีวะ
มันก็เสียทุกคนมาแบบนั้นเนี่ย
มัน
เออ
เออ
ก็เสียทุกคนเรื่องอะไรพวกกูต้องไปเสียกับมึงเป็นวิธีของมึงแล้วเดี๋ยว
เออ
เฮ้ย
มึงก็หักหลังพวกกูด้วยการที่มึงกระโดดมาหายใจกูรู้น่ะ
โธ่
เฮ้ย
<laughs> ไอ้โจ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้โต
กู
เฮ้ยไอ้โถข้างหลังคืออะไรวะ
เฮ้ย
อะโจ
เฮ้ย
บิ๊กอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมึงได้ยิน
อยู่ข้างล่างแบบนึง
มึงรู้สึกอะไรแปลกๆป่ะมันบอกให้
เออทำไม
มาเอาไม้ด้วย
กระโดดฆ่าตัวตายเสร็จแล้วพอพวกกูบอกว่า
ไอ้ปินที่เราตกลงกันไว้นี่กูเชื่อมึงได้ป่าวะ
เฮ้ย
มึง
เฮ้ย
ซีเป็นกูกูจะไม่เชื่อใครเลยนะเว้ย
ต้องเชื่อกูเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เกมเนี้ย
มึงว่ากูว่ากูว่ากูว่า
กูว่าปิ้นกลิ่นแปลกๆอ่ะ
เออมึงตั้งแต่แผนกระโดดแล้ว
เอาดิมึงก็มาตีกูแค่นั้นเอง
เฮ้ย สนฟก
ฝนฟก
อยู่ในกล่องอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
ผลปกคือเหี้ย
ฝนฟก
ผลปกว่าเดือดฟักแล้ว
เนี่ยอยู่ในกล่องเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
มัน
ถ้ามึงคิดว่ากูบีกูเนี่ยยืนตรงแท่นเลยถ้ามึงตีเนี่ย
เนี่ยไม้อยู่ในเนี่ย
มันน่ะเย้ายวนมึงมัน
เอาได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเค
เย้ายวนมึงขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยถ้าเกิดมึงไงเนี่ยมึงคิดแบบแอะล่อกูกูตีกูก็บวกหนึ่งอะเด้อย่างเงี้ยไอ้สัตว์มันอาจ
อุ้ยตกใจ
เฮ้ยใคร
จะมีอยู่ก็ได้
สงสัยกูมาตีกูเลย
มึงพูด
เออ
เนี่ยอันนี้บั๊กแน่นอน
เองนะ มึงพูดเองนะ
ได้เดี๋ยวกูเก็บของก่อนจริงเอาพูดจริงพูดจริง
มึงพูดเองนะมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เฮ้ยเก็บของไม่ได้นะเว้ย
กูตีก่อนกูตีก่อนเลย
ไม่ก็กูไม่มีไงกูเก็บขยะของกู
ไอ้กูขอไปดูหน่อย
เออได้
เอาว่ะเอ้ย
ไหนไหนอยู่ไหนวะกล่อง
เดี๋ยวตอนนี้ปิ้นกี่แต้มแล้ววะ
กูเหรอกูหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มนะแล้วปิ้นตาย
ปิ้นไหนกล่องวะ
ปิ้นตายรอบนี้ปิ้นก็จะ
ได้ไง
ใต้ไหนอ๋อเจอแล้ว
โฉ
ปิ้นเคยโดนหยิบสเต็กไปปะแบบเพื่อนหิวอะไรเงี้ย
เช็ค
ได้ ไอ้ถ้าหิวขนาดนั้นก็กินได้
<laughs> หิวขนาดนั้นไม่กล้าดึงเลยเฮียพี่โอ้ขอโทษครับพี่
เอาดิอยากตีกูมา
เอ้ยเอาว่ะ
เมื่อกี้เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเหลือเท่าไหร่
เอาดิ เอาดิ
อ่า
เอาดิเอาดิเลือดเหลือทั้งหมดแล้วเหรอ เหลือ8 หลอดเอาดิตีดิ
มันโกหกมันไม่เหลือแปดหรอกกูเอาดาบเหล็กฟันไปแล้วรอบหนึ่งไอ้สัตว์
คืออะไรอ่ะ
เหลือ8 หลอดจริงๆมึงตีรถไป 2 หลอด
ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
อย่าไปเชื่อมันมันโกหก
จะเปลี่ยนเป็นไม้อยากทำรั้วอยากได้รั้ว
อ๋อ
มันกำลังทำตัวเหมือน
กลัวตก
jester คือมันพยายามยั่วยวน
อันนี้เกิน
เฮ้ย
ยั่วเย็ด
จะมืดแล้วนะเว้ย
ให้มึงมาฆ่า
ไม่เกี่ยวเกิน
จะเที่ยงคืนแล้วนะ
เอ้ยมันจะมืดแล้วนะเว้ยถ้ามึงไม่ตีกู ก็ไม่รู้แหละ
มึงก็ลบหนึ่งไปดิกูก็ไม่ว่าอะไรกูก็มีน้ำใจกับเพื่อนนะก็ลบไปดิ
เออ เออทำไมปิ้น-1แล้วปิ้นต้องโวยวาย
เออลบหนึ่งไม่ต้องการเหรอ
รถเตง
อ๋อ
แปลกคน
คือมึงอยากให้คนอื่นบวกหนึ่งใช่ไหม
อุ้ยเฮียเจอพ่อมด what the fuck
ปิ้นมึงมันนางงูพิษ
ปายาแหละ ปายาทำไม ปาทำไม
เฮ้ยเราโดนฟ้าผ่าได้ป่าวะ
ไม่ได้ไม่เหรอไม่มีนี่
ในชีวิตจริงมึงโดนได้ป่ะบิ๊กมึงคิส
ก็เห็นมีคนโดน
เฮ้ยอีกไม่กี่นาทีมันจะเริ่มแล้วกูขอเปลี่ยนกฎได้ไหมแบบว่าใครมีเข็มทิศแล้ว-2นะถ้าเกิดไม่หานี่มึงได้-2เลยนะเว้ย
เชี่ยปีนไอ้สัตว์
โห
ได้ -2 เลยเหรอ
-2เลยเหรอ ก็ลบไปดิ
เออเอาดิไอ้เหี้ย
<laughs>
เว้ย
แต่เด้อ
แล้วถ้าไอ้ปิ้นมันมีหนึ่งแต้มอย่างนี้เรา-2ไปมันจะเป็น-1วะ
ใช่จะได้ -1
ใช่มันเป็น -1
โอเค
มัน จะสามารถฆ่าตัวตายได้หนึ่งครั้งเพื่อ ใช้แต้มที่ลบ
แล้ว มันจะฆ่าตัวตายเล่นทำไมนะลุงกูถามจริงๆลุง
เจ็ดเค
เผื่อ
กูไหว้ละกูถามหน่อยนะกูขอถามมึงคำถามมันจะฆ่าตัวตายเล่นทำไม
เผื่อ ก็เผื่อไง
มันว่างเหรออารมณ์แบบไอ้เหี้ยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ฉันจะฆ่าตัวตายให้เธอดูเองอีดอก
เฮ้ยล่วง
แม่งแล้วตรงนี้ใครมาขุดวะ
ทำไม
มีคนลงเหมืองมาแล้วใช่ปะ
ปีนมึงพยายามฆ่าคนอื่นอย่างวะ
มีคนลงเหมืองมาใช่ไหม
ไอ้ตีมครับพี่อะไรเนี่ย
กูไม่ได้ทำกูยืนมองเฉยๆเนี่ย
มีคนลงเหมืองมาใช่ไหมตอบ
มึงไม่คนเลวว่ะมาช่วยจอยละ
เฮ้ยกับดัก
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อ๋อนึกว่ากับดักตกใจหมดเห็นที่จอนตกใจ
กูอยากรู้ว่าใครถือเข็มทิศ
มันอันไหนเนี่ย อันนี้
เฮ้ยทิศเหนืออยู่ทางไหนอ่ะ
จอน จอน
เอ้ยเอ้ยบิ๊กถามอ่ะ
จอนพี่ถามจริงๆจอนมีเข็มทิศปะ
บิ๊กพยายามจะดู
ไม่มีครับ
ไม่มีนะอ่ะพี่ให้จอร์ดนั่น
เข็มทิศ
เฮ้ย
หนึ่ง อุ้ยฟ้าผ่าดังสัตว์เราแบบ
พวกมึงบิ๊กพยายามดูเข็มทิศ มันถามทิศเหนือดู
เออ
คิด
ทางไหนเห็นปะ ฆ่ามันดิ
เฮ้ย
ไม่ถามว่าทิศเหนือไปทางไหน
ฆ่ามันดิ
เฮ้ย บางทีบางที
มันจะไปทิศเหนือทำไม
เฮ้ย
บางที
ถ้ามันไม่พยายามดูเข็มทิศ
มันจะเที่ยงคืนแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆมันจะเที่ยงคืนแล้วมึงจะทำอะไรกัน
คิดว่าไง
กูไม่รู้อ่ะแต่ถ้าเกิดไอซีมีกูคงโกรธไอ้เหี้ยซีมาก
เอ้ยแล้วถ้าเกิดแบบไปไอคนที่มีเข็มทิศมันไปฆ่าคนนี่มันบวกปะ
ก็บวก
อ๋อ
ก็บวกดิ
บอกดิ
ก็บวกไปก่อนแล้วเข็มทิศก็กลับมาครบปะ
ฆ่าคนยังไงไม่ให้ชื่อขึ้น
เฮ้ยตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว
ก็ผลักตกเหวอะไรเงี้ยบิ๊ก
ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว
ผลักคืออะไรคือตี
เออตี
มึงมายืนรวมกันเร็วแล้ว
อ๋อ
ใครมีเข็มทิศก็โยนออกมาแค่นั้นแหละตอนเนี้ยเที่ยงคืนแล้ว
อ่ะรวม
มา
แล้วมึงจะได้รู้ว่าใครตอแหลไม่ตอแหลไอ้สัส
แล้วก็จะได้จำมันไว้เว้ยในครั้งต่อไปถ้ามันพูดอะไรอย่าไปเชื่อมันแล้วก็ฆ่ามันซะแค่นั้นแหละ
กูขอเดาได้ไหมกูขอเดาได้ไหมกูว่าไอ้ยี่บิ๊กเนี่ยแหละ
กิจกรรม
ไม่ใช่
กูว่าไอ้บิ๊กเพราะว่ามันถาม
ทำไมล่ะทำไมถึงคิดเป็นคนอย่างนั้น
แล้วใครทำน้ำลงมาชั้นล่างพ่อมึงน้ำท่วมเหรอ
พระจันทร์อยู่ไหนวะ
คือแผ นน่ะมีในหัวเว้ยแต่ไม่ใช่เรื่องเข็มทิศตอนเนี้ย
เฮ้ย
มึงใครทำน้ำหกมาชั้นล่าง
เฮ้ยสลาม
ไหนสลามอยู่ไหน
ลามติดไฟแล้ว
นู่นนู่น
สลามอยู่นู่นไง
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยนึกว่าบอส
ช่วยด้วยขึ้นไม่ได้ใครมึงทำน้ำหกมึงอุดน้ำดิคุย
เดี๋ยว ทำน้ำหกวะ
ฝนตกเปล่าน้ำซึม
ไม่ใช่ซื้อไหนไอ้เหี้ยไม่ใช่มอกรุงเทพนะ เนี่ยอีสัตว์ใครขุด โอ้โหแม่งโอ๊ย
ชั้นสองไหนวะ
แผนน่ะมีแต่ไม่ใช่เรื่องเข็มทิศตอนเนี้ย
ลงไปเลยนะวิน
มึงไปยืน
มีคนอย่างเงี้ย
มึงไปยืนรวมกันแล้วมึงก็มาเฉลยนะมึงยืนในบ้านก็ได้ข้างนอกฝนตกเดี๋ยวเป็นไข้
เนี่ยวางบนโต๊ะเนี่ยอุ้ยโทษ
โอ้ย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 
โทษ โดดเข้ามือทำไมเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โดดเข้ามือเฉย
ทำไมแม่งเป็นคนดีหมดเลย
เนี่ยวางบนโต๊ะเนี่ย
เออมึงยืนรวมกันเว้ยยืนเป็นกลุ่ม
อ่ะกูพร้อมแล้ว
อ่ะ ยืนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงกูบอกแล้ว
นี่ไงโอ้ยตีไอ้ตัด
นี่ไง
กูบอกแล้วกูดูออกเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงรู้ว่ากู
ปะมันมีคน
เห็นไหม
วางแผนกับมันไหนตัด
ตอแหล
กูเอาป้ายไปตั้งปักคุยกับมันอ่ะ
ตอนนี้รู้หรือยังว่าใครคือทองเนื้อแท้
รู้เลยนะคะเนี่ย
เฮ้ย
จบไอ้สัตว์ตี
รู้หรือยังคะ
จบสัตว์จบเลย
เนี่ย จบแล้วมิตรภาพของมันมันจะผูกมิตรกับใครไม่ได้อีกกูบอกแค่นี้
เป็นเป็นเป็น เป็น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 
ไอซีถือเข็มทิศอยู่
เป็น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 
มึงจำความกูไว้มึงโดนกูแน่
เป็นไงนะหาก่อน
โดนกูแน่
เงยหน้ามาหาก่อนกูมีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอก
อะไรมึง
เงยหน้ามาเงยหน้ามา การศึกสงครามมันนะไว้ปิ้นมันไม่เกี่ยงวิธีการนะเว้ย เข้าใจไว้นะ
มันพูดแล้ว
กูบอกเลยมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์
มันหมายถึงว่ามันจะเปิดศึกกับมึงอีกหลายๆครั้งมันพูดอย่างนี้ กูไม่ได้ยุนะเว้ย
กูสามมาแบบ ซื่อตรงเลยน่ะ
คนซื่อก็งี้แหละโดนหลอกเสมอ
เฮ้ยปิ้นวันนี้มึงฆ่าฟินเองนะเว้ย
ก็ฆ่าแบบตรงๆเลย
ลุงกูอยากได้เข็มทิศอ่ะ เก็บไว้ได้ปะ เก็บไว้ได้ปะ
อ่ะ
เอ๊ะ
ทำอะไรได้ปะเข็มทิศ
มองทิศ
มันบอกทิศเหนือกูหลงทิศบ่อย
ๆมันไม่มองที่เหนือเนี่ยมันปรับแล้วให้มันมองเอียง
โอ้ skeleton
มองเตียงเหรอ
skeleton
เออมัน
เข้าบ้านแล้วครับ
ไม่หันนะ
ไหม
ปุ๊บเนี่ย
ไม่ใช่เหรอวะ
เออกูมองเตียงอยู่เนี่ย
เฮ้ยมีคนลงมาเหมืองจริงนะเนี่ย ใครสารภาพมา
เฮ้ยเข็มมันดูสีขาวหรือสีแดงวะ
แดงนี่
ไม่ใช่สีขาวคือสีขาวกูชี้เตียงอยู่
ใครมันขุดตรงนี้วะ
ใช่ปะวะไม่รู้อะ
ใครลงลาวามาเมื่อกี้สารภาพหน่อย
ลาวาคืออะไรตรงไหน
ใครลงมาชั้นล่างอ่ะไอสัตว์งงเลย
ไหนอะไปด้วยดิ
กูถามจอนโอ้ยทำไมมึงพูดไปรู้เรื่องวะ
ก็ไม่ได้ไปก็อยากไปดูบ้าง
คือมันไม่ได้ชี้เตียงอ่ะมันชี้
ไปลงดันกันไหมพี่
กูไม่ได้ลงดันแต่กูได้ redstone เยอะมากเลยไปทำรางรถไฟกัน
ตรงนี้ใครทำเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
มันชี้ไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะนี่ไม่รู้อันนี้ไม่ใช่กู
เอ๊ะลุงอยู่ปะ
อยู่
แปลว่าถ้าเราวางวงจรให้โดนระเบิดตายได้นี่ก็ ไม่ขึ้นชื่อก็ถือว่านับใช่ไหม
ใช่
ว้าว
เฮ้ย เกมนี้มึงจะสร้างแท็บยังไงก็ได้
เฮ้ยพวกมึงไม่อยากรู้เหรอกูไปได้เข็มทิศได้จากไหน
ได้จากไหน
น่ะบ้านตรงนั้นน่ะจำตอนแรกๆที่กูบอกเลยเปล่าว่าเอ้ยเนี่ยพวกมึงแม่งสับผ้าว่ะหรือบ้านกันแล้วของไปไม่หมดอ่ะ
อ๋อแล้วไง
เออมันมีกล่องอยู่กล่องนึงแล้วก็มีเข็มทิศกูก็หยิบมา
แล้วคือลุงไม่ได้เสกเข้าตัวมึงเก็บมาเองเหรอ
เออ
อ้าวลุงแล้วมึงจะซุยหาพ่อมึงไงลุงไอ้ควาย
กูไม่ได้วางกูไม่ได้ซุยกูวางแผนไว้ใครมาที่บ้านโชคดีก็รับไปพอดีไอซีมันมากูเลยเริ่มอีเวนต์ไว
อ๋อ
กูเลย
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ามันเอาเข็มทิศไปแล้วมึงรู้ได้ไง
อะไรนะ
มึงรู้ได้ไง
วางกับดักกันหมดแล้วใช่ไหม
ก็กลัว
ปิ้นกูขอพูดก่อนปิ้น
ก็
ขอพูดก่อนนะ
ก็มึงถามว่ากูรู้ได้ไงว่า
พอกูพูดกับลุงลุงพูดกับปิ้นไม่ไป
เอาไง
ป้า
จะคุยกับใคร
ไม่คุยแล้วหมดเรื่องพูดแล้ว
ไอ้เหี้ย ก็คือไอซีอ่ะมันเข้าไปบ้านกูหลังจากไอซีออกจากบ้านกูเข้าไปเช็คของในบ้านสรุปเข็มทิศหายไปก็ชัดเจนมันนั่นแหละเกม
มึงไม่คิดว่าซีมันเก็บไปโยนลาวาเล่นมึงเหรอแบบไม่ชอบ
แล้วเก็บไปโยนทิ้ง
กูว่ามันก็ไม่โง่ขนาดนั้นแต่แค่ว่า
เฮ้ยมึงด่ากูเหรอกูโยนทิ้งบ่อยมากเลยนะเว้ย
จริงไหมเนี่ย
จริงก็หยิบผิดช่อง
ของมันมีค่ามากเลยนะเว้ย
จริงเหรอเข็มทิศเนี่ยนะ
เออมันเอาไปแลกของ NPC ได้
เอ้า
อ้าว
Rest in peace motherfucker
มันจะมี NPC บางตัวที่แบบเอาอันเนี้ยไปแลก diamond ได้
โห shining diamond ด้วยนะ
แลก diamond แลก emerald
เนี่ย
เอามาล่องทำอะไรได้วะอยากรู้
เอามาแลกของอีกทีหนึ่ง
เอ้าอีเหี้ย
มันคือสกุลเงินในเกมนี้เว้ยเฮ้ยเช้าแล้วนี่หว่า
คือแลกอะไรแลก แลกซ้อนแลก
รำคาญฝนน่ะโอ้ย FPS ตกจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเจอ dungeon เจอ dungeon เจอ dungeon เจอ dungeon
All that's left is a window to my soul. Come and get it.